เป็นข่าวอีกแล้วค่ะ เมื่อพระเอกจอมอำหนุ่ม Sornram ควงนางเอกน้องใหม่แจ็คกี้จากเงาพรายมาทานอาหารค่ำสุดโรแมนติก แบบจริงจังโดยจัดทุกรายละเอียดมีทั้งจุดเทียนไขนักดนตรีสีไวโอลินสร้อยคอเพชร หวังมัดใจคุณน้องเต็มที่ เรียกว่านานๆจะเห็นนายหนุ่มส่งสายตาหวานเชื่อมกับสาวๆแบบนี้ แต่น้องแจ็คกี้ก็มีสมาธิโชว์การแสดงสู้ตากลับแบบสาวใจถึง ตามบททั้งๆที่ในใจก็ตุ้มๆต่อมๆเกือบเป๋ไปเหมือนกันแฟนๆเตรียมขนลุกสะท้านกับฉากกำลังภายใน ฉากนี้กันได้ในเงาพราย คืนวันจันทร์นี้ค่ะ
ดูสวยไหมคะ
สวยครับ
ก็ ยากพอสมควรค่ะแต่ว่าหนูก็สนุกดีได้แต่งตัวสวยๆ
ฮะ
ได้เห็นพี่หนุ่มหล่อๆด้วย
เหรอโอ้โหขอบใจมากน้อง
ใช่
ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนระหว่าง ในเรื่อง เพราะว่า ตัวของพิมพ์เองก็เริ่มที่จะมีใจให้กับศักยะ ซึ่งถูกพรายมาครอบงำ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ยึดธุรกิจของรัฐก็คือตุ้ยมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มแย่งคนที่ตุ้ยรักก็คือพิมพ์
ไม่อยากจะบอกอ่ะเดี๋ยวรู้หมด
เนอะยังไงก็ติดตามชมนะครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ